การสวดมนต์และการอธิษฐานจิตเพื่อการปลุกเสกพระเครื่องของพระเกจิอาจารย์ ก็คือกระบวนการส่งเจตจำนงที่เปี่ยมด้วยเมตตา ซึ่งเป็นแก่นของพุทธคุณ เข้าไปประทับข้อมูลที่ดีงาม และเป็นมงคลลงบนสนามพลังงานของวัตถุนั้นๆ แม้งานทางวิชาการของเขาไม่ได้กล่าวถึงพระเครื่อง หรือเครื่องรางของขลังไว้โดยตรง แต่ได้วางหลักการที่สามารถนำมาประยุกต์เพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อย่างสมเหตุสมผลทางวิทยาศาสตร์ สนามอาคาชิกคือหน่วยความจำของจักรวาล สนามอาคาชิกทำหน้าที่เหมือนฮาร์ดดิสก์ของจักรวาล บันทึกข้อมูลทุกอย่างไว้ในรูปแบบของโฮโลแกรมควอนตัม ซึ่งหมายความว่าข้อมูลทั้งหมดจะถูกบันทึกซ้อนทับกัน และสามารถเข้าถึงได้จากทุกส่วนของสนาม ในกระบวนการปลุกเสก พระเกจิอาจารย์ผู้มีสมาธิแก่กล้า จะตั้งเจตจำนงอันแน่วแน่และเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม เจตจำนงนี้จะสร้างสนามพลังสร้างสรรค์ที่มีความเข้มข้นสูง แล้วประทับรูปแบบข้อมูลหรือความทรงจำที่ดีงามนั้นลงบนโครงสร้างทางกายภาพของพระเครื่องในระดับควอนตัม พระเครื่องจึงไม่ได้กักเก็บพลังงานในความหมายของพลังงานไฟฟ้าหรือความร้อน แต่เป็นการบันทึกข้อมูลหรือรูปแบบการสั่นสะเทือนที่เป็นมงคลไว้ เมื่อบุคคลนำพระเครื่องมาพกพาติดตัว สนามพลังงานของบุคคลนั้นจะเกิด quantum resonance หรือการสั่นพ้องกับข้อมูลที่ถูกประทับไว้ในพระเครื่อง ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำคุณสมบัติตามที่พระเกจิอาจารย์ได้อธิษฐานจิตไว้ เช่น เมตตามหานิยม หรือแคล้วคลาดปลอดภัย และเพื่อไปให้สุดขอบของความเป็นไปได้ เราต้องพูดถึงนักฟิสิกส์ทฤษฎีอีกท่านหนึ่ง คือเดวิดโบม ผู้เคยร่วมงานกับไอน์สไตน์ โบมเสนอทฤษฎี Implicate and Explicate Order เขาเปรียบเทียบว่าจักรวาลที่เราเห็นและสัมผัสได้นี้เป็นเพียงระลอกคลื่นบนผิวหน้าของมหาสมุทรที่ลึกสุดหยั่งถึง ที่เรียกว่า Implicate Order ซึ่งเป็นมิติที่ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมด ในทฤษฎีนี้จิตของผู้ที่ฝึกสมาธิมาอย่างล้ำลึก สามารถเข้าถึงสภาวะที่สงบนิ่ง และเชื่อมต่อกับ Implicate Order นี้ได้ เมื่อประกอบกับแนวคิดของดรอมิตกอสวามี ที่ว่าจิตคือผู้สร้าง การสวดมนต์หรือการอธิษฐานจิตของผู้ทรงศีลจึงไม่ใช่แค่การขอพร แต่คือการกระทำการในระดับของ Implicate Order คือการเข้าไปจัดเรียงพิมพ์เขียวแห่งความเป็นจริง และปล่อยให้มันคลี่ตัวออกมาปรากฏในโลกทางกายภาพที่เราเห็น นี่คือมุมมองทางฟิสิกส์ที่อธิบายว่าจิตอาจเป็นโปรแกรมเมอร์ของจักรวาลก็เป็นได้ กำแพงที่มองไม่เห็น ทำไมวิทยาศาสตร์กระแสหลักจึงไม่ยอมรับ แน่นอนว่าเมื่อฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านที่อยู่ในสายมูแท้ๆคงสงสัยว่าถ้ามันมีหลักการมาสนับสนุนขนาดนี้ทำไมมันถึงยังอยู่นอกสารระบบของวิทยาศาสตร์กระแสหลักเราจึงจำเป็นต้องเข้าใจปรัชญาของวิทยาศาสตร์ให้ถ่องแท้ครับ หนึ่ง ปัญหาเรื่องการทำซ้ำ ลองนึกภาพการพยายามอบขนมปังที่อร่อยที่สุดในโลกต่อให้เรามีสูตรเดียวกันเป๊ะแต่ฝีมือหรือสัมผัสของเชฟแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผลลัพธ์ย่อมต่างกันทีนี้ลองจินตนาการว่าส่วนผสมที่สำคัญที่สุดคือความบริสุทธิ์แห่งจิตของพระแต่ละรูปซึ่งเป็นสิ่งที่แปรผันและเป็นอัตวิสัยอย่างยิ่งมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างสภาวะควบคุมมาตรฐานเพื่อทำการทดลองให้ได้ผลเหมือนเดิมทุกครั้ง สอง ปัญหาเรื่องการพิสูจน์ว่าผิดคาร์ล ป๊อปเปอร์ นักปรัชญาวิทยาศาสตร์กล่าวว่าทฤษฎีจะเป็นวิทยาศาสตร์ได้ต้องเสี่ยงที่จะถูกพิสูจน์ว่าผิดแต่ปรากฏการณ์ทางความเชื่อนั้นมักมีกลไกป้องกันตัวเองเช่นถ้าวัตถุมงคลไม่ทำงานก็เป็นเพราะกรรมของผู้ใช้หรือความศรัทธาไม่พอสิ่งนี้สร้างวงจรปิดทางตรรกะที่ไม่มีทางพิสูจน์ได้เลยว่าทฤษฎีตั้งต้นนั้นผิดซึ่งขัดกับหลักการพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ สาม ปัญหาเรื่องการควบคุมตัวแปร การทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่รัดกุมที่สุดคือ Double Blind Study หรือการทดลองที่ทั้งผู้รับและผู้ให้ไม่รู้ว่าอันไหนคือของจริง อันไหนคือยาหลอก แต่ในการปลุกเสกเราจะสร้างพระเครื่องยาหลอกได้อย่างไร ผู้ปลุกเสกย่อมรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ และเจตนาที่ส่งออกไปย่อมแตกต่างกัน จิตสำนึกของผู้ทดลองได้เข้ามาเป็นตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้เสียเอง ทำให้การทดลองปนเปื้อนตั้งแต่เริ่มต้น สี่ ปัญหาเรื่องมีดโกนของออกแคม หลักการนี้บอกให้เราเลือกคำอธิบายที่เรียบง่ายที่สุดที่ยังคงอธิบายปรากฏการณ์ได้ครบถ้วน เมื่อคนคนหนึ่งรู้สึกดีขึ้นจากการแขวนพระ วิทยาศาสตร์มีสองทางเลือก หนึ่ง คือยอมรับว่ามีพลังงานพุทธคุณชนิดใหม่ที่ยังตรวจไม่พบ ซึ่งจะพลิกโฉมหน้ากฎทางฟิสิกส์ทั้งหมด สอง คืออธิบายด้วยปรากฏการณ์ยาหลอก ซึ่งเป็นกลไกทางสมองที่พิสูจน์แล้วและไม่ต้องสร้างกฎใหม่วิทยาศาสตร์จะเลือกทางที่สองเสมอ เพราะมันเรียบง่ายและเพียงพอ นี่อาจไม่ใช่สงครามระหว่างถูกกับผิด แต่เป็นเรื่องของสองภาษาที่พยายามอธิบายภูเขาลูกเดียวกัน วิทยาศาสตร์ใช้ภาษาคณิตศาสตร์เพื่อวัดความสูงและความกว้างของภูเขา ส่วนจิตวิญญาณใช้ภาษาแห่งประสบการณ์เพื่อบรรยายความงามและความรู้สึกเมื่อได้ไปยืนอยู่บนยอดเขานั่นเอง คำตอบสุดท้ายอาจไม่ได้ที่อยู่ที่การพยายามพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิด เพราะสิ่งสำคัญที่สุดของพลังแห่งพุทธคุณนั้นไม่ได้อยู่ที่วัตถุมงคลหรือวัตถุศักดิ์สิทธิ์ใดๆเลย แต่อยู่ที่จิตใจและจิตวิญญาณของเราเอง เราทุกคนไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าหาวัตถุศักดิ์สิทธิ์จากภายนอก เพราะเราสามารถสร้างพลังอันประเสริฐนี้ขึ้นมาได้ด้วยตนเอง เราพึงต้องปฏิบัติตามทางแห่งธรรมะ ซึ่งเป็นสัจธรรมหลักสากลของมวลมนุษย์ นั่นคือการฝึกฝนให้ตนเอง มีสติ มีปัญญา มีความเมตตา และมีความบริสุทธิ์ทางใจ และหากจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหนึ่งอย่าง ก็จงพึ่งพาพลังงานแห่งพุทธคุณที่เกิดจากจิตอันดีงามของเราเอง เพราะนั่นคือพลังที่แท้จริง และยั่งยืนที่สุดที่จะนำพาชีวิตเราไปสู่ความสงบสุขและความสว่างได้อย่างแน่นอนครับ